สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาถึงที่แมคโครสกลนคร แล้วนะคะเตรียมพร้อมแล้วนี่นะเตรียมรถเตรียมรถ
ใหญ่เลย
เราตาม เดี๋ยวเราเข็นตามป้า เอาอีกคันหนึ่งก็ได้
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไข่
<laughs>
คนก็ไปไม่ได้
มันเป็นที่ไข่
ไป
อันนี้คืออะไร
นมเด็กนม
นมเด็ก ใส่เนาะ น่าจะใช่อะเนาะ ลังเท่าไหร่เอาเนี่ย โปรโมท เอาโปรโมทเหรอ
ใช่ค่ะ แบบกล่องเล็กๆอะป้า อ๋อ ขอบคุณค่ะ พนักงานอยู่ อ้าวจักลังจักลัง ตอนนี้นะป้าก็มาเลือกเอานมนะคะ เอานมก่อนนะคะไป
220
60
4,800 บาท
4,080
4,080 บาทอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ10,000ไปแล้ว
ค่ะ ไป
เอาไปอะไรต่อ
ไป
ยากันยุง แพมเพิร์สดีกว่าเนาะ
แพมเพิร์ส
ไหนนี่
เดี๋ยวเขาจัดให้ เขาจะไปกองไว้ให้เลย พนักงาน น่ารักกัน
อ๋ออย่างนั้นก็ให้เขาแจ้งหมดเลยนี่
ไม่ อันนี้เราก็เผื่อไปด้วย เผื่อแบบว่าเผื่อใส่แบบ <laughs> นี่นะ นมได้แล้วนะคะ นมได้แล้วนะ
เห็นไหม มันเขียนยากมาก เดี๋ยว มันยังไม่เต็มรถเลย ของ มีพวกแพมเพิร์สพวกถุงซักฟอกแพมเพิร์สกันยุง
แพมเพิร์สอยู่ทางล็อกไหนคะแพมเพิร์ส
อยู่ล็อก ตอน25ข้าวใส่ตรงนี้ไหม ให้เอาเข็นไปที่ข้าวดีกว่าเอาข้าวใส่
เราจะไปจุดข้าวสารต่อนะคะ FC
เพราะว่าเราจะชน
หนาวอ่ะ
ไปแล้วค่ะ FC เราจะนำข้าวสารไปด้วยนะคะ FC ล็อกข้าวและก็ล็อกขนม
เอามาอยู่
นี่ไงข้าว รถนี้จะต้องใส่ข้าวฮะ
แอโร่แอโร่
เดี๋ยวเราจะ
สวยมากเลยนะเนี่ย
คอย คิดด้วยนะ
เราต้องเอา
เราคอยคิดราคาด้วยนะพี่น้อง
อะไรมาให้เขาไหม
เราต้องมีเครื่องคิดเลขเครื่องหนึ่งฮะพี่น้อง
มันมีกระสอบเล็กกว่านี้ไหม
ฮะ
เอาเนี่ยเนาะ
จ้ะ
นู่นนู่นข้าวมีตั้งเยอะให้เลือก เผื่อเจอไงอันเล็กอ่ะ
ใช้ด้วยกันหมดแล้วมั้ง
5 กิโลบ่
ใช่
มันก็เอาไซส์ใหญ่นี่แหละมันจะยากอะไร
ไอ
นี่สอบเท่าไหร่
ค่ะ
157อ่ะ 157คูณเข้าไป
อ่ะ เท่าไหร่คะ157
คูณ
คูณ
20ก่อน
20 3,140
เราข้าวเหนียวได้ไหมเดี๋ยวเขาแค่ข้าวสวย
สุรินทร์ไม่ได้กินข้าวเหนียว
ข้าวสวยข้าวสวย
ข้าวสวยใช่ไหม
ใช่
งั้นก็เอา30
30
157 เท่านี้ตอนนี้ทำไมเนี่ย
30คูณ
เฮ้ยอันนี้ยี่ห้ออะไร
ใช่เขาชี้ลงเขาชี้ลง
157
อันนี้ยี่ห้ออะไร
เดี๋ยวให้ป้าเลือกก่อนนะคะว่าเราจะเอาข้าวยี่ห้ออะไร
เออถ้าอร่อยก็พนมรุ้ง
พนมรุ้ง
พนมรุ้ง
อันนี้กว่า
ถูกกว่าใช่ไหม
อืม
อือฮึ
โอเคอันนี้ก็ได้
พนมรุ้งราคา135 เปล่า
เพราะว่ามันเผื่อปริมาณโอเค
135 ถ้าหกห่อขึ้นไป133
คิดก่อนคิดก่อนคิด35ไปก่อน
เปิดแฟลชทำไมปิดแฟลช
35
ปิดไฟมองไม่เห็นเหรอเปิดไฟทำไม
คูณ 135 4,725 บาท
อ่ะโอเค โอเคข้าว30ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาเท่าไหร่
อ่ะ 30
35 35
35 40ไปเลยดีกว่า
จ้ะ เอา40
40ถุงบ่
40คูณ135 5,400ค่ะป้า
โอเค
5,400
ข้าว40ถุง5
สอง
นะ นะ
หก
เลือกไปด้วยจัดไปด้วยนะแล้วก็คำนวณ ตัวเลขไปด้วยนะคะราคาด้วยนะจะได้รู้นะคะ
ให้เรา
แปด 10 12
ถ้าเรากลัวมันร่วงเราเอานี่มาตั้งไว้ข้างๆเนาะ
จ้ะ
ไม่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 
ดักไว้ไง
ดักไว้เพราะมันลื่นเพราะมันลื่น
ข้าวมันจะไหล
สี่ เออ 15 16
30 40 40ถุง นี่เดี๋ยว
ไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่เป็นไร
ไหลสิมันลื่นถุงมันไหลไง
10แล้ว
เดี๋ยวจะไปจอบก่อน
20แล้วก็อันนี้อีก20 40ใช่ไหม
40 ใช่ไหมอะป่ะ
40 40 ใช่ค่ะใช่
40 40
40เอาคันละ20 2 4ไปบ้านนับด้วย
หกเอาหยิบมาทีละสองเลย
7 8
เรามีพลังช้างอยู่แล้ว
สวยถึกและบึกบึน
10
เอา ให้ถือให้ไปบ้านหน่อย
อีก20ป้าที่บ้านมา
2 6
รถเรา
7 8
<laughs> แต่ไม่ได้ก็หนักแค่นี้แหละหนักที่เหลือก็เป็นแบบแพมเพิร์สหรืออะไรไป
9 10 เอาครบแล้วครบแล้ว
ครบ
มีนมกับข้าวที่หนัก
นุ่มกับข้าวที่หนัก
ค่ะมีนมกับข้าวที่หนักจ้ะ
ไป
งั้นว่านมเอาไปจอดไว้ก็ได้ เปลี่ยนรถเข็นนะ
ไปที่บ้าน เขียนไปจอด
เดี๋ยวอาจจะมีแบบมาม่าเพิ่มเข้าไปใช่ไหมเอาไหม
เออลังมาม่าได้
อ่ะ
อ่ะ
อันนี้ 40 แล้วเนาะ
มาม่าอยู่ล็อกนู้น
เดี๋ยวเราไปล็อกแพมเพิร์ส
ป้าที่บ้านเอาไปจอดไว้กับเพื่อนมัน
เป็นอยู่ตรงไหนเนาะ
อ่ะเดี๋ยวไปเอามาม่า
พี่เอาไปเก็บ
ข้าวเอาไปเข็นจอดไว้ก่อน
รอบก่อน
น้ำมันเขามีหรือเปล่าเสือ
น้ำมันไหมเสือ
ซื้อได้แต่ว่าไม่ต้องเยอะมากครับ
พอไปร่วม
เพราะเขามีอยู่แล้ว
เอาพวกมาม่าดีกว่าเนาะทางนั้นเนาะ
ครับ
เป็นศูนย์ตอนนี้
กระสอบบางทีมัน นั่นเอาอันเล็กนี่แหละดีได้
เออ
เอาบ้างเอาบ้างเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
เอามาม่ากับหมูสับใช่ไหมเอาให้ถูกอันนะ
อันนี้บอก อันนี้บอก
ได้ค่ะ
มาม่ากับหมูสับ
มา
มาม่ากับยำยำ
ยำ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 มาก่อน
เด็กๆก็ได้ทานได้กันไม่เผ็ดใช่ไหมเนี่ย
ไม่เผ็ด
20
2
นับเด้อนับเด้อ
4
อ่ะ
6
ที่เป็นลังกระดาษต้องใส่รถพี่นุวัฒน์นะเพราะว่าไม่ได้
6
ครับ
ไม่เปียก
เอายำยำ
ครับ
งั้นก็รถตู้ก็ได้
ก่อนมันจะได้นี่
6
ครับ
แปด
8 10 12 14 16
ไปจะเข็น
18 20
เอาใส่ไว้คันนี้คันนี้เอาเข็นไว้ก่อน
อ่ะอันนี้บ้างอันนี้บ้าง
อันนี้มันเหลือใช่ไหม
อ่ะป้าเดี๋ยวนะป้า
เอามากระเป๋าถือให้มา
ว่ามา
เงินทองนี่ชอบ
เงินทองก็ชอบ
เวลายกของเอาเลยเอาเลย
พี่ได้แบบนี้ไม่ได้นะ
เท่าไหร่
เวลานี้ผมแก่แล้วขอลุกก่อนลุง
เท่าไหร่แล้วป้าเท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวไอ้ปูนับอยู่
เอาไปเถอะเดี๋ยวพี่เขา
แก่เลย
เท่าไหร่ละ
1 2 3 4
เวลา
ไม่ต้องนับพี่แอน
5 6 7 8
พี่เขานับแล้วพี่เขานับแล้วพี่เขานับแล้ว เขานับอยู่เขานับ
อ๋อ
เขานับแล้วกดเลยกดเลย
เขานับอยู่ เลย รู้ไม่พอ เอามาอีกไป
เธอไปได้ใส่อีกพอ
อ่ะใส่ถุงไปหน่อยใช่ไหม
ล้นไปเลย
โอเคครบ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมมาหน่อย ฮะ
เอาใครยกขอให้รวยขอให้รวย
อืม
วันที่1ใช่ไหม เอางี้
แบ่งกันนะ
ให้เราไปให้กลับมาปลอดภัย
ใช่
โอ้ยมันไม่มีอะไรเรา
ขออย่างเดียว
จะพาไปชายแดนอย่างเลย
ขออย่างเดียวใช่ไหมป้า ขออย่างเดียว
อ่ะโอเค
ไป
โอเค
เอา
ป้า
ไปเรียบร้อย
โอเคอ้าว
เก็บ
มา
คืน
ก่อน
ไป
ครับ
แพมเพิร์ด
แค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้เอาใส่ไว้ก่อน
ตอนนี้มาม่าก็เต็มแล้วนะ
เอาไปจ่ายก่อนเอาไป
เดี๋ยวลงกันก่อนเดี๋ยวไป
เปลี่ยนอ่ะใช่แล้ว
เขียนเรามาก่อน เอายาก่อน พาลินอน ยาลดไข้เด็ก แต่รถเข็นเราอ่ะพี่แอมไปตามรถเข็นดิ ไอ้ที่ไม่ออกเหมือนกันเดี๋ยวไปเอาที่เรา ไอ้ที่ทำแผลนี่คืออะไร เอาไหม
เอาดิที่พันแผล
แผลสดอ่ะ แต่ว่ามีเขาก็มีหน่วยพยาบาลของเขาอยู่เนาะ
อันนี้ ไม่เอาอันนั้นนะไม่เอา
นี่
โอเคเอาอันนี้เอายาแก้ไข้ไปก่อน
ใช่
ตรงนั้นห้ามเข้า ห้าม
เอาอะไรก็ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ล็อกแพมเพิร์ส
แพมเพิร์สผู้ใหญ่มันใช้อะไรวะเนี่ย
275
ผู้ใหญ่บ่
M เขาบอก M กับ L M กับ L แพมเพิร์สเด็ก ยี่ห้ออะไรก็ได้
มันตัว 369 อะไรนะ339
L 369อันนี้เท่าไหร่ดี
ราคา
อันนี้309เอานี่58
เท่าไหร่
อ๋อนั่นใส่ L
เอาทั้ง M ทั้ง L เลยเอาสักสองไซส์สองไซส์ของเด็กอ่ะ
ราคา ไซส์ สามเอาเท่าไหร่ป้า
เอาทีละ
นี่เอา
ถ้าไซส์ M อ่ะพี่แอน 339
อ่ะ 339
L ทำไม L มันถูกกว่าวะ
39คูณ
เอา20ไหม
20ลองดู20จะอยู่ที่6,780
ของเด็กนะ
ไซส์ M นะ
M L M กับ L เฉพาะ M คือ6,000ใช่ไหม
อันที่ว่า 339น่ะ
ผ้าอนามัยผู้ใหญ่ล่ะ
20
ผ้าอนามัยก็ยังเดี๋ยวยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีพออยู่
เออ เดี๋ยว หรือว่าอย่างละห้า
เนาะ ยังมีพออยู่เพิ่งไปแค่10,000
เด็ก
เดียว10,000 20,000เอง
แพมเพิร์สมันบอกคือผ้าอนามัยเด้แพมเพิร์สเด็กน้อยมันเหี่ยวรถ
เล็กน้อย
ไม่เล็กน้อยข้างหลังอยู่
บอก
เด็กน้อยมันเหี่ยวรถนะ
แต่เขาแจ้งมา
แต่ว่าผู้ใหญ่มันนี่แล้ว
ผู้ใหญ่
ตัวใหญ่
งั้นก็อย่างละ10ไป นะ
เออ
อย่างละ10 M 10 L 10แล้วค่อยเอาผ้าอนามัยก็แล้วกัน
เอา ราคาเท่าไหร่นั้น309บ่
อืม
309คูณ10เป็น3,090ครับป้า
3,090ทั้งสองอันเลยเหรอหรือว่าแยกไซส์แล้ว
ไม่ แยก
แยก
เป็น6,000กว่าเนาะ
เอา3,090บวกกับเท่าไหร่นะรอบแรก339
เดี๋ยวลืมแล้ว339คูณ20เนาะ
อือฮึ339คูณ10
คูณ10
แพมเพิร์ส ลงมาเลย
เป็น 3,390
แพมเพิร์สลงกันมาเลยเท่าไหร่เป็น6,000กว่าใช่ไหมแพมเพิร์สอะรวมกันแล้ว
เนาะ
ใช่ไหมน่าจะ6,000กว่าใช่ไหม
บวก3,090พี่แอน
ใช่ใช่
3 4 5
ถูก
ยังไม่
3390 บวก
ได้ครึ่งเลยต้องเอาเยอะอยู่
3,000เท่าไหร่นะ
90
90 เป็น 6,480
8
เอา64โอเค
6,480
9 10
เพิ่ง
อย่างละ10บอก
ได้สองเอง
อย่างละ10บอก
ใช่
อ้าว50
แล้วก็ไซส์ M ตรงนี้
เอา
แค่เพื่อนผู้ใหญ่ยังไม่ได้เลย
เอาเหรอ
1 5 5 9
อันนี้ก็มาซื้อของที่แมคโครนะคะ ที่จังหวัดสกลนครนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไปซื้อที่นู่นอาจจะไม่มีหรือว่าขาดแคลนนะคะ ก็เลยจำเป็นที่ต้องซื้อตรงนี้ไปเลยนะคะ